สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมนาย wutthipong srimuang ครูคศสามสอนวิชาหุ่นยนต์ ของโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดกวีธรรมสารอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ จะมาขอนำเสนอการใช้สื่อ AR หรือ Augmented Reality นะครับ ในการสอนวิชาหุ่นยนต์ นี้จะขอแนะนำวิธีการเข้าใช้สื่อนะครับ ก็เปิดโปรแกรม VPlayer นะครับ อันนี้ต้องไปโหลดมาจาก Google Play นะครับ พอเปิดมาเสร็จแล้วนำนำโปรแกรมนี้ครับไปส่องภาพ พอส่องได้แล้วภาพก็จะขึ้นมาครับ นี่ครับ ภาพขึ้นมาอย่างนี้เลย เพราะว่าเราเป็น Augmented Reality คือภาพเสมือนนะครับ แล้วก็จะมีเมนูต่างๆขึ้นมานะครับ ทีนี้ก่อนที่ใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงโปรแกรมไปแล้วนะครับ ลงแอปไปแล้ว จะเปิดอย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องส่อง คิว อาร์ Code ตรงนี้ก่อนครับ แล้วรับค่าว่าจะเข้าไปส่องนะครับ ถึงจะมาส่องภาพนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ เข้าไปใช้สื่อ โดยแค่ส่องภาพที่คุณครูเอามาให้นะครับ ก็จะเข้าสู่บทเรียนการเรียนการสอนหุ่นยนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการลงแอป แล้วก็โปรแกรมที่ใช้ในการนะครับ สร้างสื่ออันนี้นะครับ โปรแกรมแรกนะครับ หรือแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราใช้งานอันแรก เราต้องไปดาวน์โหลดจากนะครับ Google Play แล้วก็ค้นหาหาคำว่า VPlayer นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วก็เลยแค่เปิดอย่างเดียว เพราะนั้นให้ติดตั้งโปรแกรม VPlayer นะครับ ลงในเครื่องนะครับ เมื่อเปิดมาแล้ว ก็จะมีลักษณะนี้ครับ เป็นรูปนี่ครับ VPlayer นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมแรกที่เราต้องลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาสร้างนี่ครับ มาสมัครในโปรแกรมนะครับ นี้ VPlayer เนี่ยนะครับนะแล้วก็ทำการสร้างนำรูปภาพนำอะไรเข้าไปใส่ครับ นี่ลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ เอารูปภาพมาใส่สร้างปุ่มนะครับ ที่ติดต่องานต่างๆต่างๆนะครับ ใส่ คิว อาร์ Code ที่จะส่องเพื่อให้โปรแกรมนี้ทำงานนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นี่นะครับ นี่ปุ่มต่างๆนะครับ ก็จะลิงก์เข้าไปยังหน้าต่างๆนะ หน้านี้นักเรียนทวตเราก็เอาลิงก์นะครับนี่ครับลิงก์จากแอป Guide Guide App นะครับในเข้ามานะครับ Guide App นี่ก็สำคัญนะครับ เพราะเราจะเชื่อมต่อเข้าไปถึง Guide App ได้นะ ก็ต้องนะครับใช้ตรงนี้นี่ครับ Guide App เพราะนั้นก็จะมีการใช้โปรแกรม Guide App เข้ามาช่วยด้วย เนี่ยครับ เพราะว่า Guide App นี้จะเป็นแอปที่ใช้สร้างสื่อ นะครับเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็รวมทั้งนะครับ Google Drive นะครับซึ่งทำเว็บแอป เข้ามาช่วยในการสร้างด้วย นะครับ เราก็สร้างลิงก์แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วกด Apply Change อะไรอย่างนี้ครับ เราอยากจะสร้างปุ่มนะครับในหน้าแรกเนี่ยเท่าไหร่ นะครับเนี่ย เราก็ต้องหาลิงก์นะครับผมก็จดลิงก์ ที่ได้รับมาเนี่ยลงใน โปรแกรม Word ว่าจะให้ลิงก์ไปไหนบ้างไป ไปที่นะครับ แอปใดบ้างก็จะใส่ไปในนี้ครับ แล้วก็เข้ามานะครับใส่ ตามรายการปุ่มนี้เลยนะครับนี้ พอทำเสร็จร้อยแล้ว ก็ กด save นะครับ กด save ปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ แล้วก็ทำการ Publish คือกดเครื่องหมายถูกเนี่ย ให้นะครับโปรแกรมนี้ทำงาน เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องไปสร้างโปรแกรมใน Guide App ใน Google Drive นะครับในเว็บแอป แล้วก็นำมานะครับ ใส่ใน AR นะครับ VPlayer นี้ นะครับก็จะทำให้ ใช้งาน ผ่าน AR คือแค่สองรูปภาพครับสองรูปภาพนี้ แล้วโปรแกรมก็จะเปิดนะครับหน้าของสารบัญขึ้นมา นี่ก็เป็นวิธีการสร้างนะครับ แล้วก็หน้ารูปภาพ เราก็จะทำใส่ Word นะครับ นะใส่ Word แล้วก็ตัดไปแปะตามห้องนะครับหน้าห้องต่างๆแล้วนักเรียนที่ลงโปรแกรม VPlayer ก็จะเข้ามาส่องแล้วก็ใช้งานได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการ นะครับที่ใช้ในการลงแอปแล้วก็สร้าง สื่อ AR Augmented Reality ซึ่งเป็นภาพเสมือนนะครับ โดยใช้ไอ้ โทรศัพท์มือถือนะครับที่ลงโปรแกรมส่องภาพเข้าไป เมนูรายการต่างๆของ การเรียนหุ่นยนต์ก็จะขึ้นมาครับ การใช้งานนะครับเราก็ลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วก็เปิดโปรแกรมเลยครับ เมื่อเปิดโปรแกรมแล้วนะครับเราก็นำโทรศัพท์มือถือเนี่ย ไปส่องภาพ AR นะครับ ก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับเราก็ดึงภาพขึ้นมาไว้เลย แล้วเราก็นะครับ ทำการ เข้าไปศึกษานะครับ ใน แอปนี้ได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนจะเข้าแอปหลักของวิชาหุ่นยนต์นะครับก็นักเรียนทวต นะครับ แอปนักเรียนทวตก็ จะแสดงขึ้นมาบนโทรศัพท์มือถือเลย นะครับ อันแรกเมนูแรกนี้ก็เป็น นะครับ บันทึกการมาโรงเรียนของนักเรียน อันที่สองนี้เป็นกิจกรรมในโรงเรียนว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเป็นรูปวิดีโอและรูปถ่าย อันที่สามค้นหาผลการเรียนทั้งชั้นประถมและมัธยม อันที่สี่ห้องเรียนนะครับออนไลน์อันนี้ก็จะมีคุณครูหลายท่านเข้ามาลิงก์ด้วย นะครับมีครูสัมพันธ์ครูกฤษสอนครูกมลชนก และของครูวุฒิเรียนหุ่นยนต์นี้ และของครูกรเรียนสร้างเกมมือถือแล้วครูก็สร้างห้องอ่านหนังสือออนไลน์อะไรอันนี้ก็อยู่ในเมนูนี้ด้วยนะครับ นะอันต่อไป ติดต่อครูนะครับ ถ้าเราเข้าไป ก็จะเข้าสู่อีกแอปหนึ่ง นะครับอันนี้ก็สามารถติดต่อผู้บริหาร นะครับโดยคลิกที่รูปภาพแล้วก็จะเห็นเบอร์โทรศัพท์ของผู้บริหารเห็นไหมครับก็สามารถโทรหาผู้บริหารได้ นะครับถ้าอยากจะติดต่อครูคนไหนนะครับ นะ เราก็สามารถที่จะเข้าไปนักการภารโรงถึงแม่ครัวเลยครับนะ นี่ครับอยากติดต่อครูสังคม เราก็เข้าไปดูแล้วคลิกที่รูปภาพ แล้วก็เลื่อนลงมาดูเห็นไหมครับจะมีเบอร์โทรของครูอยู่นี้เลย นะครับ อาจจะติดต่อครูแล้วในหน้าของแอปเรียนทวตนะครับ เราก็สามารถที่จะ บันทึก ข้อมูลวิทยาเบื้องต้นได้ บันทึกข้อมูลสำเนาบัตรประชาชน ของ ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรนี่ก็เหมือนกัน ก็คือในกรณีที่บางทีครูต้องการสำเนาบัตร บิดามารดาสำหรับนักเรียนนะครับบันทึกแล้วเก็บใส่นี้ ทางโรงเรียนก็จะได้ค้นหาได้ง่ายครับ อันนี้ก็บันทึกสำเนา ไอ้บันทึกนักเรียนศึกษาต่อนะครับตัวที นะครับ ทางฝ่าย วัดผลนะครับก็จะทราบเลยว่านักเรียนไปเรียนต่อที่ไหนบ้างบันทึกข้อมูลการเยี่ยมบ้านก็คือให้ นักเรียนและครูนะครับบันทึกลงในนี้ในกรณีบ้านไกลมากๆนะครับ นะไปไม่ได้ก็สามารถบันทึกข้อมูลการบ้านออนไลน์และนี่บันทึก เอส ดี คิว นักเรียนโดยครูประจำชั้นจะบันทึกลงในนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าของ นักเรียนทอตอ นี้มาหน้าต่อไปอันนี้เป็นหน้าของการเรียนหุ่นยนต์ครับวิชาหุ่นยนต์ นะครับในชั้นป หก นี่แหละ ครับอันนี้ก็ เป็นนะครับครูผู้สอน อันนี้เป็นผลงานครูผู้สอน อันนี้เป็นเทคโนโลยีของโรงเรียนว่าโรงเรียนมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง อันนี้ เรียนเบื้องต้นครับนักเรียนทุกคนต้องผ่านตรงนี้ก่อน แล้วพอผ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็เข้ามานี่ครับ จำลองบทเรียนจำลองใช้คอมพิวเตอร์จำลองเป็นไอ้สนามหุ่นยนต์ นะครับแล้วมีหุ่นยนต์จำลองอยู่ด้วยคือให้เด็ก ค้นค้นคว้าโค้ด ที่ครูให้ในอันแรกนะครับ ลองเข้ามาเขียนในนี้ ก่อนที่ไปเขียนหุ่นจริงครับ นี่เริ่มตั้งแต่ป ห้า ครับป หก นะพอป หกพอป ห้า คล่องปุ๊บป หก ก็เริ่มนี่เลยครับ นะป ห้า ป หก เริ่มนี่เลยครับป เอ็กซ์ สอง อันนี้เป็น หุ่นยนต์ที่มีเซ็นเซอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับ นะจะใช้ไขควงปรับเพื่อหาค่าแสงขาวดำ อันนี้ก็เริ่มนะครับ ที่จะมีล้อเป็นหุ่นยนต์จริงและลงโปรแกรมอัปโหลดเข้าไป ส่วนอันต่อไปป หก ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ ไอ พี เอส ที ซึ่งมีเซ็นเซอร์เป็นแบบอนาล็อกและ ต้องเขียนโค้ด ในการ ค้นไอ ตรวจสอบ สีขาวดำ นะก็ต่างจากป เอ็กซ์ สอง ซึ่งอันนั้นเป็นดิจิตอล นะครับ นะอันนี้ก็ป หก นะครับ แล้วก็ใช้ร่วมกับม หนึ่ง ด้วยต่างกันที่ภารกิจนะครับ นะแต่ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นะครับ ต่างกันที่ภารกิจ และถ้าภารกิจมากขึ้นไปมากๆขึ้น อันนี้ก็ของม สาม เป็นหุ่นยนต์ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ อันนี้จะมีมือจับด้วย แล้วก็เป็นสี่ล้อ อันที่กล่าวมาทั้ง C-Robot นะทั้ง Pop เอ็กซ์ สอง ทั้ง ไอ พี เอส ที นี้จับสองล้อครับ แต่นี่เขียนโค้ด ให้ควบคุมสี่ล้อ แล้วก็ต้องเขียนโค้ดให้สามารถที่ว่าวิ่งไปค้นหาจับ สิ่งของอะไรได้ อันนี้ก็จะใช้เรียนของ กลุ่มสารพัดช่าง แล้วก็ม สาม นะครับ เพราะเขาต้องเขียนโค้ด มาก อันต่อไปก็คือ นะครับ อันนี้เป็นชมรมโปรแกรมเมอร์น้อย ใช้เขียนโปรแกรม ฐานข้อมูลนะครับ จริงๆเลย ซึ่งผมมาสอนนี้เพราะว่าผมจบมาทางนี้นะครับ ก็เลยนำมาความรู้นี้มาสอนนักเรียน ส่วนอันต่อไปก็คือคะแนนเก็บครับ อันนี้เป็นคะแนนเก็บนักเรียน นะใน ชั้นต่างๆนะสามารถดูได้ว่าใครได้คะแนนเท่าไรอะไร นะครับ ส่วนอันต่อไป นะครับ งานที่เรียน อันนี้ก็คือให้เช็คดูว่างานที่เรียนไปแล้วนะเราขาดอะไรไปบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็ห้องอ่านหนังสือออนไลน์ครับ อันนี้ห้องดูหนังออนไลน์ อันนี้แบบทดสอบ นะครับ แบบทดสอบซึ่งให้ฝึกทำ อันนี้ส่งงานนะครับ ส่งให้เรียนส่งงาน นะครับ ผ่าน ออนไลน์ได้เลย อันนี้ค้นหาผลการเรียน อันนี้ผลงานนักเรียนครับ นักเรียนที่ทำ เรียนมา แล้วก็เวลาครูให้ทำรายงาน ครูก็ให้ถ่ายวิดีโอ ก็ครูก็จะรวบรวมใส่ในนี้ อันนี้เป็นรูปกิจกรรมเรียนหุ่นยนต์ครับ นะ ในแอปนี้ก็จะมีลักษณะนี้ครับ การเข้าเรียนหุ่นยนต์ ไอ พี ที ของชั้นป หก นะครับ ก็เข้า ที่เมนูนะครับหุ่นยนต์ ไอ พี ที คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปภาพนะครับ ใหญ่นี่เลย คลิกเข้าไปเลย นะครับ ก็จะมีหน้าเมนูขึ้นมา และจะมีหน้าเมนูย่อยขึ้นมานะครับ ก็คืออันนี้โค้ดและแบบฝึกเบื้องต้น อันนี้ห้องเรียนนะครับ เรียนหุ่นยนต์ ไอ พี ที เป็นเป็นบทเรียนเลยครับ อันนี้นะครับ แล้วดูคะแนนได้ด้วย อันนี้เป็นเรียนแบบดูวิดีโออย่างเดียวนะครับ ทีนี้เราจะดูโค้ดและความหมายของอันแรกก่อน ถ้าเราอยากดูแล้วก็คลิกเข้าไปครับ นี่ครับ จะมีโค้ดและความหมายก็ขึ้นมาให้นักเรียนได้ศึกษาได้ นะครับ ถ้าเราจะเข้าบทเรียนนะครับ เราก็เข้าที่อันกลางเมนูกลางนี้ครับ แล้วเข้าที่บทที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นบทเรียน ส่วนที่สองจะมีสองอันนะครับ นี้บทเรียน อันนี้เป็นคะแนนครับ ที่เวลาทำบทเรียน เรียนบทเรียนแล้ว แล้วได้คะแนนเท่าไหร่ นี้เราลองมาเข้าเรียนดู คลิกที่บทที่ศูนย์ครับ เราก็ใส่ข้อมูลครับ เด็กชาย ชื่อ สกุล เลขที่ ชั้น เสร็จแล้วเรากดถัดไปครับ ก็จะเข้าสู่หน้าบทเรียน ซึ่งมีวิดีโอ แล้วก็เปิดวิดีโอครับ แล้วเราสักครู่ให้วิดีโอมานะครับ นะ ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอ นะครับ เราสามารถที่จะเข้าดู นะครับ เต็มรูปแบบได้นะครับ โดยคลิกที่ตรงนี้ครับนะ สามารถดูเต็มรูปแบบได้ นะครับ คลิก play นะครับ เมื่อดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดถัดไปครับ นี่กดถัดไปเสร็จปุ๊บ ก็ทำแบบฝึกครับ สามข้อ นะนี่ครับ ต่อไป แล้วต่อไปนะครับ ตามความรู้ที่ได้ แล้วกดส่งครับ แล้วเราเข้าไปดูคะแนน คลิกเข้าไป เพื่อดูคะแนนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่าคะแนนแล้วคลิกดูคะแนน แล้วก็เลื่อนดูครับ ถ้าเราได้หนึ่งหมดแสดงว่าถูกบทได้คะแนนตามคะแนนครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการซึ่งนะครับเราจะใช้ นะครับเรียน ผ่านมือถือลักษณะนี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอ การใช้สื่อ AR ในการเรียนการสอนวิชาหุ่นยนต์ชั้นป หก เพียงเท่านี้ครับ ขอกราบขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ